กระทรวงศึกษาธิการได้ปรับปรุงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2570 เนื่องจากมีเหตุผลต่างๆ ดังนี้ อย่างแรกคือการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ 21 ทางด้านเทคโนโลยี เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ทำให้เด็กไทยต้องมีทักษะในการปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างรวดเร็วนั่นเอง 2. พัฒนาทักษะต่างๆ แทนการเน้นเฉพาะเนื้อหา เพราะว่าเรื่องของทักษะหรือสมรรถนะเป็นทักษะที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการสื่อสาร การแก้ปัญหาต่างๆ ดังนั้นเราจึงลดการเรียนที่เน้นการท่องจำ และก็เพิ่มความรู้และทักษะต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตจริงนั่นเองครับ อย่างที่ 3 คือลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา หลักสูตรใหม่มีความยืดหยุ่นให้ปรับใช้กับสถาบันการศึกษาแต่ละแห่ง โดยที่ส่งเสริมการเรียนรู้ให้โรงเรียนจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนทุกกลุ่ม ข้อที่ 4 ตอบโจทย์อาชีพและตลาดแรงงานในอนาคต โดยที่เนื้อหาที่เรียนในหลักสูตรใหม่จะเน้นการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับการทำงานในชีวิตจริง หรือทักษะอาชีพต่างๆ ซึ่งทำให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะที่สามารถใช้งานได้จริงในการทำงานในอนาคตต่อไป อย่างที่ 5 ลดภาระเนื้อหาที่มากเกินไป โดยการปรับเนื้อหาที่เรียนให้กระชับ เน้นแก่นความรู้และทักษะที่จำเป็น เพื่อให้มีเวลาฝึกฝนและเน้นวิธีการเรียนรู้แบบลงมือทำมากยิ่งขึ้นครับ